โหท้องฟ้า
บึกแล้ว โดนแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ มาพบกับเราอีกครั้ง
ครอบครัวติดบ่อ
ครอบครัวติด บ่อ
ว้าว วันนี้อยู่ที่ไหนกัน
มีต่างจังหวัดบ้างนะ
โอ
คนมาเที่ยวต่างจังหวัดกับเขามั่ง
้ ใช่ใช่ เออวันนี้เรามาอยู่ที่ Cha Am Fishing Park นี่
มารอบนี้รอบสอง
มา ใช่
มาซ้ำหมายเดิม
อืม
นะ
สวายกินจัดเลยอ่ะ จัดว่ากิน <laughs> ตีกินตีกินเลยสวาย เออ คราว
เราก็เลยลองมา
อ่า ใช่ คราวนี้เรามาลองหาบึกกัน
และอย่างเขาเพิ่งเปิดด้วย เปิดรีสอร์ท
อืม
ให้ให้พักรีสอร์ทแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยลองมา
ครับ อืม เดี๋ยวลองมาติดตามกัน นี่ก็เพิ่งถึง
เดี๋ยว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 
ลง
เฮ้ยเราใส่เสื้ออะไรกันเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยเรามีเสื้อแบบครอบครัวติดบ่อนะ
เสื้อเดอะแก๊งครอบครัวติดบ่อ
เออ
ว้าว
สวยไหมสวยไหม ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> เจอที่ไหนก็ทักทายเห็นสีสีอย่างเงี้ยก็ทักทายกันได้เลยครับผม
<laughs> ใส่ใส่เที่ยวใส่นอนใส่ได้หมดนะ
ได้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 
ได้ เดี๋ยวลองติดตามผลงานดู
ครับผม
ว่าวันนี้จะได้อะไรบ้าง
ใช่ครับ
เออ
อ่า โอเค
สวยท้องฟ้าก็สวยอ่ะ
ตัวแรกของเจ กกกกก เดี๋ยวไปละ ตัวแรกของเจเป็นอะไรจ๊ะ
สว่าง
เออสบายก็สบาย
ที่ซูมข้างๆได้กระโฮก แล้วก็ไปช่วยช้อนน้ำ แค่ทุ่นจม ตัวที่สอง ตีคันเดียวก็ได้มั้ง ของ ของ ของของเราเก็บไป เอาแค่ของลูก มีไซส์เหรอ เบรกออก ปกติเบรกเบรกไม่ออกไง เมื่อกี้ไซส์เมื่อกี้เบรกไม่ออกเลย คันคัน
ไงเจ๊
ช้อนเหนื่อยอ่ะ สวิงหนัก
เออ
เมื่อกี้ใหญ่อยู่ได้สี่ห้าโลอยู่
เออ หา หาลายมันก่อน
หาหาก่อนหาก่อนว่าเขากินระดับไหน
เออ ไปติดตามครับ
เออ แล้วมีขึ้นบ้าง
ดูข้างหน้าแล้วนะครับน้ำเดือดเลย สุดอะ ดูสิ โอ้โห โดนไปสองสามตัวละ สวายนะครับยังไม่ให้ที่ตามหา ตามหาเลยก็คือบึกกับกระฮู้ ดูซิงานนี้เราจะเป็นยังไง
ปลานิลเฉย
<laughs> เจ๊เจ๊ตะโกนมาปานินเฉย ใจร้ายอะเจ๊อะ
อย่าออกตัวแรงเดี๋ยวอายเขา
เออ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 ได้ได้ได้ ยอดเลย ไหนไม่ใช่มันมัน
ไม่ดึงเลย
เออไม่ดึงอ่ะใช่มันหายไปแล้วไปดิ <laughs> ตัวอะไรเจ๊ <laughs>
ปลานิลนะวะ
ได้วันนินทอดเลยนะ
ไม่ลากเลยเลย
สายตัวนะครับ
ตอนนี้ก็สวายไปก่อนนะ
เข้าเข้า
เออ ตอนนี้ก็สวายไปก่อน ชิวๆตอนนี้ไงตอนนี้
ไม่เอาอ่ะไม่อยากได้อ่ะ
เดี๋ยวแดดล่มลมตกว่ากัน มีไส้มา โหไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ ท้ายบ่อจ้ะ โคตรวิ่งเลยอ่ะ เออโคตรวิ่งอ่ะ โอ้โห จะข้ามมาเลยจ้ะ
หลายอายเขานะ
วิ่งวิ่งขนาดนี้วินเก่าวะเนี่ย อืม นั่นคือตัวอะไร เดี๋ยวปลาสวิง
โอ้แดด บึก บึกน้อย
ต้องอายบึกน้อย อ่ะเจ๊ปลด
โอ้แต่ก็ไม่น้อยนะดูพุงด้วย
โอ้โหดูท้องดิแล้วมึงจะมาหิวอะไรวะเนี่ย โห
โอ้มองไม่เห็น
อ่ะให้เจ๊ถอดกล้อง โอ้
ตัวแรกของวันนี้
จัดไป
โอเค
โดนแล้วครับ บึกไซส์สิบ
ไปสิบสิบกว่า ประมาณสิบห้าไม่เกินนี้
ใช่ใช่
ไป
ปลดล็อก
ยังดิ มันต้องมีใหญ่กว่านี้ พ่อระวังหล่นลงไปแผ่นไม้
ไปยัง
อ่า ตัวแรกของวันนี้
บึก อ่า Cha Am Fishing
เออ ไปหากันต่อ
แต่ตัวแรกไม่เท่าไหร่นะ ร้อนนี่ดิ
เออนี่แดดดี
เออ
ต่อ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 
ไปฝากติดตามครับ
ครับ
จังหวะ อย่างวะ
โอ้
เขาคามือแล้ว
ย เธอจังหวะนี้เขาคามือนะ
จังหวะนี้ตีใส่หัวครับผม
ครับลงมาปุ๊บอ้าปากรับกลางอากาศกันเลยทีเดียวครับ
นึกว่าสแลมดัง
เขาธรรมดาที่ไหนครับ ใครๆก็ต้องอยากรู้ว่าเขาเป็นใคร
โอ้โอ้โอ้มีสู้ครับผม
ปล่อยปล่อยน้องสู้บ้าง
โอ้โหพี่ก็โดนสมองเมื่อกี้
สมองไหลเลยนาง สมองไหลแล้วมั้งน่ะ กระโดดข้าเป็นโลมาเลยกลางอากาศ อยู่อยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้แล้วครับ อุ้ยดึงดึง นะครับ วางไหนครับ ตูดโผล่ครับ นี่ไม่มีชุดแล้วใช่ไหม
เออ โหแม่งมีผลงานตีไม้เดียว
ตีไม้เดียว แล้วแม่ แล้วเดี๋ยวแม่งตีไม้เดียวแม่งก็เลิกแล้วเนี่ย
เออ เก็บของแล้วเนี่ย
จุดที่เก็บของได้ตังค์แล้วพอ
ทำงานเสร็จละภารกิจสำเร็จใช่ไหม ตีแค่นี้ด้วยนะ
ไปเลยครับ
เฮ้ย เดี๋ยวลงรถคันลงก่อนลูกคุณลุงเดิน ให้คุณลุงข้ามไปก่อน โอเค
น้ำ
นอนนอนตีแค่ข้างหน้าด้วย
บ้าบอ
ตีไม่เกินฟุตนะบอกเลย
เกินเซนนะ
เกินเซนใช่ไหม น่ามีไซส์อยู่เบรกออก สวายใหญ่อวบ เป็นไรพ่อ
ลงคาถาไว้
พ่อเป็นไร
เรียกฝน
เดี๋ยวฟ้าผ่าโดนไปสวิง
อ่าลืมลืมลืม
สาม
สวิงเหล็กด้วย
ลืมลืมลืม
สามคนจบแล้ว
กระโห้ไปอุ้ม
ใหญ่ปะ
กระโห้สามร้อย
ใหญ่อยู่เหรอ เออแต่ก็ใหญ่อยู่นะเว้ยเบรกมันออกไง
กระโห้สามร้อยอุ้ม
หลุดนะมึง
พันห้าสิบเอฟ
เฮ้ยแต่มันมีวงน้ำมาอุ้ม กระโห้สามร้อยจ่ายสด
ก็ต้องจ่ายสดอยู่แล้ว
สวาย
อ้าว โอ้โห
สวายสวายอ้วน
ถวายครับ
ช้อนเลย ช้อนไปเลย ช้อนไปเลย
แป๊บแป๊บแป๊บโอ้โห
ช้อนเลย ช้อนเลย โอ้แม่งตีข้างหน้าก็ได้นี่ว่ะ
โอ้โหดูไซส์ดิ
โหสวายใหญ่อ่ะ สวายของน้องอุ้ม เอาออกมาถ่ายรูปด้วยเลย
ก
ไซส์หมามัน
็ เดี๋ยวเราเข้าห้องพักนอนแล้วนะ
อืม
เรา mission complete
เหรอ อืม mission complete
โอ้โห
สวายของน้องอุ้ม โอเค
ฮ่าฮ่าได้ตัว
สวย
เราได้ใสอ่ะ
หุยหุยคันใครครับน่ะ
เฮ้ยทันเจ๊เอง
หุยคันตัวเองด้วย
สบาย
ไม่แห้วนะ คันเจ๊ไม่แห้วแล้ว
ไม่แห้ว ให้อาหารเย็นไปเลยละกัน
นี่ อาหารเช้าไม่ต้องกินนะ
นะ เออแกงส้ม
อืม
เหมือนแกงไอ้นี้เลยนะ แกงใต้เลยนะ
ชะอม อืมน้ำจิ้ม
เออ เคยกินอยู่แล้วนะ อร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยว มีพิซซ่า
มี ยำอีก ไปแล้วเร็ว
ไปแล้วไปแล้วแม่
หันกล้อง
บึกนะ
อะไรวะ
เนี่ยเอ็นใหม่ เบิกแล้ว
อืม
โดนแล้วมันต้องโดน
อุ้ยหลุด
ไอโดนอีกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
สงสารเขาจริงๆเลย
หลุดได้ไงวะ
<laughs>
อีหน้าดินแล้วนะ
จัดไป จะได้รู้ถึงใจผมบ้างเมื่อกี้ <laughs> ดูหน้าเจ๊ดิ
มีครบทุกอย่าง น่ากินมาก
กินได้เลยค่ะ เตรียมพร้อม
ลุย
เริ่มรับประทานได้
เจ๊อย่าป่วนดิเจ๊
เปียกน้ำเว้ย
มาดูกัน เจ๊อยู่ใกล้นะครับผมอยู่ไกล ฝนตกอีกแล้ว
ดีไม่ก็ไม่พายุ
นี่ นี่หนีมาชะอำแล้วนะเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเจ๊ ว่าเจ๊จะตีอัดไปไหน เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู บอกไม่ได้ป่วนเดี๋ยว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 ดูเจ๊นะ นั่นไงเห็นไหมไม่ได้ป่วน กำลังต่อทุ่นกูเลยเจ๊บอกไม่ได้ป่วน อืมมึงตีเข้าทุ่นกูเลยอ่ะ
ตีคู่กัน
อืมอ๋อตีคู่กัน ของผมครับผม
ไหวเถอะ
วิ่งแล้ว อุ้ย
อุ้ย
ไม่เอ้ย เสียดายหายเลย สายเก่า ฮะ
ไปซื้อม้วนใหญ่มาเปลี่ยน
น่าจะใช่ครับ โอ้
ต่อต่อเด้เร็วเด้ประกอบชุดเด้ ทุ่นหายไปเลยอ๋อติด stopper เนอะ เออติด stopper เดี๋ยวมันก็ขึ้น หวานหวานเลยครับหวานหวานเลยครับเอ็นเก่าครับ
ของมันจะต้องได้อ่ะ
เอ็น เอ็นเก่าแต่ใจเราไหวอะ ได้ขึ้นมาโชว์ไหมครับ นี่วันหลุดแห่งชาติครับตีเป็นวัดเป็นหลุดวัดเป็นหลุด
อุ้ย โอ้อะไรวะเอ็น ดูหางแล้วน่าจะแบบว่า เอาเรื่องเลยแหละ ไปนี่แล้ว
นี่ก็หกโมงกว่า ฝนตกอีกแล้วครับ แต่ว่าวันนี้อาจจะต้องพอแค่นี้ไง พรุ่งนี้เช้าว่ากันต่อ ฝนมาตกซะแน่ปลากำลังกินเลยอ่ะค่อยมาดูกันพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ ก็อาจจะแค่นี้ก่อน เพราะฝนก็ตกหนักแล้ววันนี้บอกเขาปิดเร็วด้วย ค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้ ไงครับคุณถึงกับเฟลครับคุณ
ไม่อยากจะพูดเยอะ
เฟลครับวันขาดวันหลุดแห่งชาติ <laughs> เออ
นะอุปกรณ์ไม่พร้อม ไม่เป็นไร
เอาไว้ว่ากันพรุ่งนี้เดี๋ยวดูกัน
ครับ
เออดีนะของอุ้มเปลี่ยนเอ็นมาเดี๋ยวลองใช้พรุ่งนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวลองเตะผมอุ้มดู
อืม ก็กลับมากับวันที่สองก็คือเรานอนค้างนี้หนึ่งคืนนะ
อ่า ครับ
ด้านหลังเราเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรม
ใช่ สรุปเมื่อวานหน่อยเป็นไงกันบ้าง หลุดขาด
เออ
กระจาย โอ้ย ปลาเขาดุจริง
เนื่อง เออ เนื่องจากว่าที่เมื่อวานคือขาดขาดก่อนหนึ่งรอบหนึ่งเซต
อืมใช่
หนึ่งเซตแล้วเขาลอยหัวขึ้นมา เราเห็นทุ่น
อ่า อ่าตีเข้าทุ่น
เอ่อตีเราก็เลยตีเข้าไปในทุ่นเพื่อไปดักเขา
เจ็บอีก
เก็บเข้ามาอีกเกี่ยวได้ แล้วก็อย่างในภาพคือ
ขาดอีก
ขาดอีก เนื่องจาก เอ็นยังไม่ได้เปลี่ยน
หลายแมตช์หลายแมตช์
นั่นเองเออไหลแม่รอ เดี๋ยวรอของมา เดี๋ยวไปซื้อจะมาเปลี่ยน ไม่ทันการนะ
นั่งเหงากันเลยทีเดียว
เออ ไม่ทันการนะ
เฟล
เมื่อวานอย่างที่บอกวันหลุดวันขาดแห่งชาติ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เดินทางกลับบ้านแล้ว
นะ เดินทางกลับบ้านใช่ครับ
เดี๋ยวแวะทานข้าวกัน
ใช่
ก่อน เออ
แล้วก็มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพละ
ค่ะ
โอเค
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม
ฝากติดตามด้วยค่ะ
ได้ครับ
กับครอบครัวติดบ่อ
ติดบ่อ
ตกปลาใครใครก็ตกได้
เย้
มีห้องพัก ด้านหลังเราเป็นบ่ออเมซอน บรรยากาศดีค่ะ สวยงาม เจอเจอเขาอีกแล้วนะ แต่ไม่รู้จะจะเอาขึ้นได้ยังไงวันเนี้ย พอดีเขาลอยเขาลอยเข้ามาอีกแล้วนะ นั่นไง หัวอยู่นู่น
หลุด
นี่ไงทุ่นเขาอยู่นู่นแสดงว่าทุ่นหลุดแล้วล่ะ
โชคดี
ทุ่นหลุดละ ทุ่นไม่เดินละ
โชคดี
เออ เหลือแต่เอ็นละ นั่นไง หลุดหมดแล้ว ทั้งเซตเลย
โอ้
ไอ้ตาเบ็ดหลุดจากปากละ
เย้ภารกิจสำเร็จ
อืม <laughs> เอาทุ่นออกให้เขาได้แล้วนะ เขาจะได้เป็นอิสระนะ
ใช่นี่นี่นี่ตาเบ็ดมาด้วย
เออ เกี่ยวตาเบ็ดเกี่ยวอะไรมาครบ
ตาเบ็ดมาหมด
เออ โอเคโหท้องฟ้าเขาสวยอะ